Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
นั่นหมายความว่ายังไงล่ะคะ ถูกอัญเชิญไปต่างโลกกับครอบครัวตอนที่ 20 ครอบครัวเบื้องหลัง ช่วยอธิบายรายละเอียดอีกครั้งด้วยค่ะ คุณชูก้า ป้อมปราการปานฮะ กองทหารรักษาการเดดเมล หัวหน้าชูก้ามานิส เมื่อคืนมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น คือกำแพงจุดที่ไกลที่สุดของป้อมปานฮะส่วนหนึ่งถูกทำลายไปแล้ว นอกจากนี้มันยังมีรูเปิดในเวทมนต์บาเรียบางที่อีกต่างหาก ป้อมปราการถูกทำลาย และมีรูที่บาเรีย ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงก็ ป้อมปราการที่เราปกป้องมาเป็นเวลา 800 ปีถูกทำลายแล้ว และพวกเดดเมลนั้นกำลังจะใช้โอกาสนี้บุกรุกโลกของมนุษยชาติ คนที่มีความสามารถพอจะรับมือพวกกองทัพอมตะอย่างเดดเมลได้ คงไม่พ้นพวกเราเหล่าแฟมิเลีย ซึ่งต่อให้พวกมันเข้ารุกรานด้วยจำนวนเพียงเล็กน้อย มันก็สามารถทำให้ประเทศพินาศย่อยยับได้เลย หากประเทศนั้นมีพลังป้องกันไม่ดีพอ แล้วจำนวนล่ะ หลายตัวเลย ประมาณ10กว่าตัวได้ แถมมีโอกาสที่พวกมันจะเพิ่มมาเป็นหลายร้อยตัวอีกด้วย ถ้าเกิดว่ามันมีจำนวนขนาดนั้นแล้วก็ กำลังรบของพวกมันก็เทียบเท่ากับทหารหลายพันคนเลยล่ะ รู้สาเหตุหรือเปล่า รู้แค่ว่ามีการเจาะเขตแดนเวทมนต์ระดับสูงสุดเข้ามาเพียงไม่กี่รูเท่านั้น สิ่งเดียวที่คิดได้ก็คือ มันอาจจะเป็นแผนการของผู้ใช้เวทมนต์ชั้นเยี่ยมเท่านั้นแหละ เพราะสิ่งนี้มันไม่มีวันเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติแน่ๆ ประเทศแห่งเวทมนต์ไรคูเนล ประเทศแห่งเวทมนต์ไรคูเนล ก็จริงที่ถ้าหากเป็นประเทศนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าประเทศนั้นคือประเทศของโอ๊ตซีเกอร์ผู้ใช้เวทมนต์ดำ Sorcerer ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป และนั่นเป็นประเทศที่ถือครองสถาบันเวทมนต์และหน่วยเวทมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ถึงจะแค่ความเป็นไปได้ก็เถอะ แต่เหตุผลที่จะทำอย่างนี้ก็คงจะเป็นการใช้ประโยชน์จากกองทัพเดดเมล ถ้าไรคูเนลเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อที่จะทำเรื่องนั้นอย่างจริงจังแล้วก็ ฉันเองก็คงจะต้องเริ่มเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกันแล้วนะ แม่ครับ เรื่องในครั้งนี้ฝากให้ผมจัดการได้ไหม เดี๋ยวผมจะเข้าไปสืบเรื่องของไรคูเนลให้เอง เธอคนเดียวเนี่ยนะ แบบนั้นมัน ก็อีกฝ่ายเป็นประเทศแห่งเวทมนต์ ดังนั้นผู้ใช้เวทมนต์ปลายแถวอย่างผม มันก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วใช่ไหมล่ะ แถมตอนนี้พวกคุณแม่ควรจะจดจ่อกับการเป็นสื่อกลางระหว่างประเทศไซฟานกับดาบาดีกว่านะ เรื่องนั้นมันก็ใช่อยู่หรอก ไม่ต้องห่วง ก็แค่ไปสืบเอง ไม่ใช่การกระทำที่บ้าบิ่นหรอกนะ เข้าใจแล้ว เรื่องในครั้งนี้จะฝากให้ซาเซคุงจัดการก็แล้วกัน แต่ว่าห้ามทำอะไรที่มันบ้าบิ่นเด็ดขาดเชียวนะ ได้ยินแล้วใช่ไหมไอ้หมู เออ แต่จริงๆแล้วคิดจะทำอะไรกันแน่ ถึงแกจะบอกว่าจะไปสืบที่ไรคูเนลก็เถอะ แต่มันคงไม่จบแค่การทำเพียงแค่นั้นหรอกใช่ไหมล่ะ ถ้าหากว่าไรคูเนลมีเทคนิคเวทมนต์สุดพิเศษที่ฉันไม่สามารถทำได้อย่างการใช้งานกองทัพเดดเมลแล้วก็ มันก็มีโอกาสสูงที่ประเทศอันดับหนึ่งนั้น มันจะมีสิ่งที่เรากำลังตามหา อย่างเวทมนต์ที่จะพาพวกฉันกลับไปสู่โลกเดิมที่ซ่อนไว้อยู่ ก่อนอื่นก็ต้องขอรับเวทมนต์กลับโลกเก่ามา และถือโอกาสนี้ทำให้เทคนิคในการใช้งานกองทัพเดดเมลมาเป็นของฉันซะ คิดจะเอาฝ่ายเดดเมลมาอยู่ในกำมือหรอ ถ้าเกิดคิดจะทำแบบนั้นจริงๆแล้วก็ เตรียมใจพบกับความเละตุ้มเป๊ะก็ตอนนี้ได้เลย มันก็แหงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าได้พวกมันมาอยู่ในมือแล้วก็ จะสามารถปกป้องครอบครัวได้ แถมยังสามารถช่วยเหลือโลกนี้ที่เป็นเป้าหมายหลักอีกด้วย แบบนี้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยแหละ ถึงมันจะต้องเสียสละกันไปบ้าง แต่มันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงแล้วนะ ไอ้เสียสละกันไปบ้างเนี่ย ไอ้หมู ไปบอกให้ทุกคนเตรียมพร้อม และมุ่งหน้าไปยังไรคูเนลซะ ฟุฟุน่าเสียดาย แต่นั่นน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ฮินานะจัง ไรคูเนลน่ะ ไม่มีทางปล่อยให้ข้อมูลเรื่องเทคนิคเวทมนต์ระดับสูงรั่วไหลออกมาข้างนอกหรอก เพราะเป็นประเทศที่ปิดแบบปิดสุดๆเลยยังไงล่ะ ดังนั้นการที่ใช้เหตุผลอย่างนักท่องเที่ยวต่างชาติ แบบทั่วไปพวกนั้นมันจึงจะไม่สามารถเข้าประเทศไปได้ พูดง่ายๆก็คือ ไม่มีใครที่ใช้เหตุผลธรรมดาธรรมดาแบบนั้น และจะสามารถเข้าประเทศไปได้เลยนั่นเอง ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันสามารถเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องใช้วิธีปกติยังไงล่ะ เพราะอย่างนั้น ฉันถึงไม่อยากให้ทำอย่างนั้นไง ก่อนหน้านี้พูดไว้สินะซาซาเอะว่าอยากให้ฮินานะจังมาเห็นภาพลักษณ์อันน่าเกลียดของฉัน แล้วให้เป็นคนตัดสินเมื่อตัวเองข้ามเส้นไปน่ะ เข้าใจแล้ว เพื่อไม่ให้นายข้ามเส้นนั้นไป ฉันจะคอยจับตาดูนายเอง แล้วฉันก็บอกไปแล้วใช่ไหม ว่าฉันจะคอยจับตาดูเพื่อไม่ให้นายข้ามเส้นนั้นเองน่ะ ยังไงซะ นายก็คงจะไปทำเรื่องไม่ดีกับไรคู่เนวเหมือนที่ทำเรื่องไม่ดีกับที่นั่นใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะตามไปด้วย ฉันจะตามไปจับตาดูซาซาเอะว่ากำลังทำอะไรให้เห็นเต็มสองตาเลย ยอมก็ได้ คิดว่านี่คงเป็นกรณีที่เลวร้ายที่สุดแล้วมั้ง เพราะเรื่องในครั้งนี้จะลงมือทำกันแค่พวกเราเบื้องหลังนี่นะ แถมฉันยังรู้วิธีที่จะเข้าไปในไรคู่เนวได้ โดยไม่ต้องใช้วิธีที่ไม่ดีด้วย จริงดิ แถมวิธีนี้จะเป็นวิธีที่จะไม่สามารถทำได้ ถ้าหากนายไม่พาฉันไปด้วยอันนะ อีกอย่างถึงว่าจะไปสืบก็เถอะ แต่ถ้าเกิดว่าเวทมนต์กับโลกเดิมของไรคู่เนวมันเป็นเอกสารเก่าๆแล้วก็ น่าจะอ่านออกเหรอซาซาอิ นายอ่านออกไหม มันก็ต้องอ่านไม่ออกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงซะ ฉันก็อ่านหนังสือที่ห้องสมุดขนาดใหญ่ของไซฟานเกือบจะหมดทุกเล่มแล้ว ตัวอักษรโบราณก็อ่านได้เหมือนกันนะ ฮินาน่าจังเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะ ผิดกับฉันที่หัวไม่ดีเลยสักนิด เข้าใจแล้วล่ะ แต่อย่างน้อยก็ช่วยบอกวิธีนั้นหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะบอกวิธีปลอดภัยให้เอง ถ้าตั้งใจศึกษาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร จนต้องทำอะไรบุ่มบามหรอก เพราะว่ามันจะต้องมีหนทางอยู่แล้วยังไงล่ะ ณ เวลาเดียวกันที่ประเทศไรคุเนล เมืองฮิฮิเทมะ โหดร้ายมากเลยนะเนี่ย เพียงแค่คืนเดียว หมู่บ้านก็พินาศย่อยยับเลยเหรอ เกิดจากอะไรกันนะ จากที่คุยกับทางเบื้องบนแล้ว เห็นว่าถูกฝูงสัตว์เดรัจฉานเล่นงานเข้าน่ะ สัตว์เดรัจฉานสินะ เห็นว่าหมู่บ้านนี้มีนักเรียนทุนที่มีแผนจะเข้าโรงเรียนเวทมนต์อยู่ด้วย แต่ก็ยังโดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวอีกงั้นเหรอ เพราะงั้นเลยสงสัยว่ามันเป็นฝีมือของพวกเดดเมลในข่าวลือหรือเปล่านะ เดดเมลมันเป็นแค่ปีศาจที่อยู่ในหนังสือภาพเท่านั้นไม่ใช่หรือไง ไม่หรอก ปู่ฉันบอกว่าพวกมันมีอยู่ตั้งแต่ในสมัยก่อนแล้ว ผู้ชายน่ะ จะไม่ได้แม้แต่พูด เพราะจะถูกฉีกทิ้งทันที ส่วนผู้หญิงก็ถูกข่มขืนจนกว่าร่างกายจะพัง แล้วก็จบลงที่ถูกฆ่า ศพนี้สภาพเหมือนกับที่เล่ามาเลยนี่นะ ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ตรงนั้นน่ะ คุยเรื่องไร้สาระอะไรกันอยู่ฮะ ฮะ หัวหน้า หน่วยเวทมนต์ไรคุเนล หน่วยที่3 หัวหน้าพอลก้าวอล์ก แต่ว่านั่นมันเดดเมลเลยนะคะ เดดเมลน่ะ อย่ามาพูดบ้าๆ มันก็แค่นิทานหลอกเด็กของทางเหนือเท่านั้นแหละ ไม่หรอกไม่หรอกท่านหัวหน้า มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะครับ ท่านลูเกอร์ แม้แต่ท่านก็ หน่วยที่3 รองหัวหน้า ลูเกอร์ไก ดูเจ้านี่สิครับ เจ้านี่มันคือหัวข้อสำคัญในการรับสมัครคนทั่วไปมาเข้าโรงเรียนเวทมนต์ในปีนี้ครับ นี่มันอะไรกัน ต้องการผู้สมัครทั่วไปเข้าแฟมิเลีย แฟมิเลียงั้นเหรอ แฟมิเลียคือรูปแบบการต่อสู้เก่าแก่ที่ต้องจับคู่กันแบบ4คนของไซฟานที่อยู่ทิศเหนือครับ ซึ่งมันเป็นรูปแบบเฉพาะที่จะใช้ Sword Duel มาปกป้องผู้ที่มีบทบาทพิเศษ ดูเหมือนว่ามันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ขับไล่เหล่าเดดเมลนะครับ ขับไล่เดดเมล อย่าบอกนะว่าประเทศนี้กำลังเตรียมตัวรับมือกับปีศาจในจินตนาการอย่างเดดเมลอะไรนั่นน่ะ ไม่ครับ มิอาจพูดถึงขนาดนั้นได้ ในเวลาเช่นนี้คิดว่ามันคงขึ้นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่มีความหมายก็ได้นะครับ นะ ไร้สาระสิ้นดี ใครมันเป็นคนนำหัวข้อสำคัญนี้มาใช้ในการรับสมัครคนเข้ามากัน ได้ยินว่าเป็นท่านโอ๊ตซีเกอร์นะครับ โอ๊ตซีเกอร์ เป็นอาจารย์ของข้าเองงั้นหรือ จากนั้นก็ผ่านไป1 สัปดาห์ ชายแดนไรคุเนว ป้อมปราการจูโกะ โอ้โห มีคนมากันเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ก็นะ ไรคุเนวปิดประเทศไปซะนาน มากันขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอก ยังไงก็ตาม ในครั้งนี้นั้น ดูจากส่วนสำคัญในการรับนักเรียนใหม่เข้ามาแล้ว คงจะต้องคัดเลือกผู้สมัครจากต่างประเทศเอาสินะครับ ใช่แล้ว หน่วยเวทมนต์ไรคุเนวผู้บังคับบัญชาการโอ๊ตซีเกอร์ ใครก็ตามที่ตั้งใจจะเป็นผู้ใช้เวทมนต์นั้น ล้วนแต่อยากจะมาเรียนรู้ที่ประเทศแห่งเวทมนต์ไลคูเนวกันทั้งนั้น แต่ว่าแม้ว่าจะพร้อมทำการทดสอบของสถานศึกษาในครั้งนี้ แต่จำนวนมันจะไม่มากเกินไปหน่อยหรือ คงต้องคัดกรองผู้ที่ไม่มีพลังออกจากป้อมชายแดนนี้ซะแล้วสิ ฝากเจ้าได้หรือเปล่า มิราคาบะ ค่ะ ท่านพ่อ เยี่ยม ผู้ที่มั่นใจในพลังเวทมนต์ที่มาชุมนุมกันจากแต่ละประเทศเอ่ย นับจากนี้จะเริ่มคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติเหมาะกับการสอบเข้าสู่โรงเรียนเวทมนต์ไรคุนิวแล้ว ก่อนสอบจะต้องผ่านการคัดเลือกด้วยเหรอ ไม่เห็นจะเคยได้ยินมาก่อนเลยนะเว้ย ถ้าหากว่าคุณเป็นกลุ่ม4คนที่จะเข้าร่วมแฟมิเลียตามหัวข้อสำคัญในการรับสมัครแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร เพราะคุณนั้นน่าจะผ่านไปได้แบบไม่ยาก เนื่องจากผมได้ยินว่าแฟมิเลียเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่ไร้ช่องโหว่ เนื่องจากมีสมดุลในการลุกและตั้งรับเป็นอย่างดี จากนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของกระผมจะทำการโจมตีใส่ผู้มีคุณสมบัติทุกท่าน หากคุณรอดชีวิตจากการโจมตีได้ ในตอนท้ายผมก็ต้องการให้คุณใช้ดาบพุ่งเข้าใส่เธอให้ได้สักหนึ่งดาบ ถ้าหากทำสำเร็จแล้วก็แฟมิเลียทั้งหมดก็จะผ่านการคัดเลือก ให้ทำแค่นั้นอะนะ ใช่แล้วกฎนั้นง่ายๆ ก็แค่โจมตีใส่ยายหนูที่ตัวคนเดียวเอง กินหมูแล้วสิเนี่ย แบบนี้ฉันคนเดียวก็เพียงพอแล้ววะ ดูเหมือนว่าจะเตรียมพร้อมกันแล้วสินะ เช่นนั้นแล้ว เริ่มได้เลยมิราคาบะ ค่ะ ท่านพ่อ เฮ้ย ใช้เวทมาป้องกันทางนี้บ้างสิ หา ร่างกายตัวเองก็หัดป้องกันเองดิ กะแล้วเชียว แฟมิเลียของแท้นั้นจะต้องมีการฝึกฝนและความผูกพันกันที่สูงด้วย ซึ่งแบบนั้นไม่น่าจะมารวมตัวกันได้เยอะขนาดนี้ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นทีมขยะที่เพิ่งถูกสร้างมาในเวลาอึดใจเดียวมากกว่า มิหนำซ้ำเป็นขยะกันแทบจะทั้งหมดเลย นั่นมัน ไร้สาระ นี่มันเป็นคุณสมบัติของเวทมนต์ไฟขั้นพื้นฐานไม่ใช่หรือไง ไอของพันนี้นอกจากสีที่ดูฉูดฉาดแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีพลังในการฆ่าเลยสักนิด หลีกไป ข้าจะทำการลบทุกอย่างเอง โอ้มองคุณลักษณะที่แท้จริงของเวทมนต์ออกได้ทันที แล้วทำการดับไฟโดยใช้เวทมนต์วารีเหรอ เอาเรื่องอยู่นะ ต่อไปเลยมิราคาบะ ค่ะ ท่านพ่อ ค่ะค่ะ ต่อไปก็คงเป็นตาฉันสินะคะ เยี่ยม ทางถูกเปิดแล้ว พุ่งเข้าไปเลยยายหนู หยุดมันซะ มิราคาบะ ค่ะ ท่านพ่อ ก็สวยสิ วิ่งไปข้างหน้าทั้งๆอย่างนั้นเลย หนึ่งดาบแบบนี้ ก็คงได้สินะ เป็นการร่วมมือกันที่วิเศษมาก ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะเป็นแฟมิเลียที่แท้จริงสินะ เยี่ยมมาก ข้าขอเชิญพวกเจ้าทั้งสี่เข้าสู่โรงเรียนเวทมนต์ไรคุนิว ก่อนอื่นก็ผ่านการคัดเลือกทำการสืบประเทศเวทมนต์ด้วยแฟมิเลียใหม่ ก็จบไปแล้วครับกับตอนที่ 20 เรื่องราวจะเป็นไงต่อก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ